ดัดหลังเซเลนสกี้ นาโต้ระแวงยูเครน หาวิธีติดตามอาวุธ หลังเจอเบาะแส ลักลอบนำไปขายในตลาดมืด หลังจากที่ทางด้านของดร.ประถมพงษ์โพประสิทธินันท์ได้มีการโพสต์ข้อความผ่านทาง Blockdit ระบุถึงประเด็นการเคลื่อนไหวทางรัสเซียด้วยว่าวลาดิเมียร์ปูตินพูดไว้ว่าถ้านาโต้คิดอยากเอาชนะรัสเซียในการทำสงครามเชิญมาพิสูจน์ได้เลย2 วันก่อนมีข่าวใหญ่ที่สถานโลกอยู่อันหนึ่งเป็นข่าวที่วลาดิเมียร์ปูตินพูดออกสื่ออย่างตรงไปตรงมาว่าถ้านาโต้คิดจะเอาชนะรัสเซียในการทำสงครามเชิญพิสูจน์ได้เลยหมายถึงว่ารัสเซียมั่นใจเปี่ยมล้นมากและอ่านขาดแล้วว่าอาวุธยุทโธปกรณ์ของอเมริกาสู้รัสเซียไม่ได้ทั้งนี้นาโต้ยังคงไม่ละความพยายามที่จะส่งอาวุธและยุทโธปกรณ์ใหม่ๆให้กับยูเครนโดยเชื่อว่ายังสามารถเอาชนะปูตินได้ล่าสุดสื่อดังของอังกฤษได้มีการรายงานว่านาโต้เริ่มกังวลเกี่ยวกับการจัดการยุทโธปกรณ์ของยูเครนที่นาโต้ระดมส่งและกำลังพยายามสร้างกลไกการติดตามเพื่อป้องกันอาวุธตกไปอยู่ในตลาดมืดแทน Financial Times หนังสือพิมพ์ชื่อดังของอังกฤษได้มีการรายงานข่าวโดยอ้างอิงจากเจ้าหน้าที่ที่ไม่เปิดนามรายหนึ่งว่าเหล่าสมาชิกนาโต้และสหภาพยุโรปเริ่มมีความกังวลมากขึ้นเกี่ยวกับวิธีการที่ยูเครนจัดการกับอาวุธยุทโธปกรณ์ที่เหล่าชาติตะวันตกจัดหาให้และประเทศเหล่านี้เริ่มต้องการสร้างกลไกการติดตามพิเศษสำหรับยุทโธปกรณ์แล้วเจ้าหน้าที่เล่ารายละเอียดว่ายุทโธปกรณ์เหล่านี้ทั้งหมดได้ถูกส่งไปปล่อยที่ทางตอนใต้ของโปแลนด์เพื่อถูกส่งไปยังชายแดนจากนั้นจึงถูกแบ่งออกไปขนส่งให้กับเหล่ายานพาหนะต่างๆทั้งรถบรรทุกรถตู้และบางครั้งรถยนต์ส่วนตัวเพื่อขับข้ามส่งไปยังดินแดนยูเครนซึ่งช่วงตรงนี้มันเป็นช่วงเว้นว่างที่ไม่มีทางรู้ว่าพวกเขาไปที่ไหนใช้งานที่ไหนหรือแม้แต่อาวุธพวกนี้ยังอยู่ในยูเครนหรือไม่เพราะตามรายงานของหน่วยงานบังคับใช้กฎหมายของสหภาพยุโรปได้เผยว่าอาวุธบางส่วนอาจออกจากดินแดนของยูเครนและกลับไปยังยุโรปแล้วนอกจากนี้ยังมีความเห็นที่สอดคล้องกันของนายยานาเซอร์โนโซวารัฐมนตรีกระทรวงกลาโหมของสาธารณรัฐเช็กที่กล่าวกับนักข่าวเมื่อสัปดาห์ที่แล้วว่ามันเป็นเรื่องยากที่จะหลีกเลี่ยงการลักลอบใดๆเป็นไปไม่ได้ที่จะติดตามสิ่งของทุกชิ้นแม้ว่าประเทศผู้บริจาคจะทำทุกอย่างเท่าที่ทำได้เพื่อติดตามอาวุธก็ตามโดยดูได้จากอดีตยูโกสลาเวียที่ชาติตะวันตกประสบความล้มเหลวในเรื่องนี้ซึ่งกับยูเครนก็คงไม่ต่างกันก่อนหน้านี้ในช่วงเดือนเมษายนสำนักงานตำรวจสากลแห่งสหภาพยุโรปหรือยูโรโพลเตือนว่า มีการสอบสวนที่พบว่าอาวุธถูกค้าออกจากยูเครนและส่งเข้ากลุ่มอาชญากรในตลาดมืดของสหภาพยุโรปซึ่งทางที่ปรึกษารัฐมนตรีกระทรวงกลาโหมของยูเครนก็ได้ออกมาปฏิเสธเรื่องการเป็นศูนย์กลางการลักลอบขนอาวุธรายใหญ่ของยูเครนและยืนยันว่าการเคลื่อนย้ายอาวุธใดๆไม่ว่าจะเป็นการเอาเข้าหรือเอาออกจากยูเครนได้มีการตรวจสอบและดูแลอย่างใกล้ชิดโดยทั้งยูเครนและก็พันธมิตรระหว่างประเทศ สวัสดีค่ะวันนี้นะคะมาแนะนำเสื้อโปโลสถาบันทิศทางไทยค่ะรับรองว่าสวมใส่สบายระบายอากาศได้ดีใส่แล้วไม่ร้อนอย่างแน่นอนอีกทั้งยังทรงสวยด้วยนะคะสามารถนำเอาไปแต่งได้แบบว่าเข้ากับหลายสไตล์แล้วก็หลายลุคเลยทีเดียวบนเสื้อนะคะก็จะมีการปักโลโก้สถาบันทิศทางไทยด้วยนะคะส่วนสีค่ะก็มีให้เลือกด้วยกันทั้งหมด2สีด้วยกันก็คือสีน้ำเงินนาวีแล้วก็มีสีเบจนะคะอย่างที่ใส่อยู่นี้โดยไซส์ก็มีให้เลือกอยู่ด้วยกันทั้งหมด5ไซส์ค่ะมีไซส์ S M L XL แล้วก็ 2XL ค่ะปกตินะคะจะขายอยู่ที่439 บาทแต่ว่าวันนี้จะโปรโมชั่นพิเศษค่ะเหลือเพียง399 บาทแถมส่งฟรีอีกด้วยนะคะยังไงก็อย่าลืมกันนะคะมาร่วมสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยทำงานเพื่อชาติแอดไลน์มาได้เลยค่ะที่ @shopc.store หรือว่าจะโทรมาก็ได้นะคะที่หมายเลข 021146663 ค่ะ